สวัสดีค่ะ วันนี้จะมาสอนเปลี่ยนชื่อ YouTube นะคะ กดที่ Google นะคะ Google บวก แล้วกดโปรไฟล์ แป๊บหนึ่ง กดโปรไฟล์ นี่เปลี่ยนไปแล้ว กดแก้ไขโปรไฟล์ นี่ก็เปลี่ยนภาพได้ ภาพหน้าปก ภาพหน้าโปรไฟล์นะคะ ภาพโปรไฟล์ กดตรงวงกลมที่มันมีตัว ไอ กดไปเลย รอนะคะ รอแป๊บหนึ่ง โอเค ต่อไป ใส่รหัสผ่านครับ อืม ก็ได้แล้ว ถ้าของใครมันไม่ได้ให้ใส่รหัสผ่านก็แสดงว่าสมัครแล้ว โอเค กดตรงรูปดินสอ ก็เปลี่ยนตามใจชอบเลย คลิปนี้ลาไปก่อนนะ บ๊ายบาย